สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้จะมานำเสนอวิธีที่เรานะคะจะล็อกแอปตัว Messenger ของเรานะคะ โดยที่ใครจะเข้าไปใช้เนี่ยจะต้องทำการสแกนรหัสผ่านหรือว่าใส่รหัสผ่านเนาะหรือว่าสแกน Face ID ก่อนนะคะถึงจะเข้าใช้งานได้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีความลับนะคะ ใครที่ไม่อยากให้ใครเข้าไปใช้งาน หรือว่าไม่อยากให้แฟนรู้หรือว่าอะไรเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะวันนี้ก็นำมาฝากกันโดยที่นี่นะคะ Messenger ของเราเนาะเราจะเข้าไปที่ การตั้งค่านะคะทุกคนการตั้งค่า แล้วก็ให้มาเลือกที่ Lock App นะคะมันจะปิดอยู่ใช่ไหมคะจะเห็นว่ามันปิดอยู่เนาะเราก็สามารถจะกดเปิดนะคะใช้งานตกลงนะคะ ใช้งาน Face ID เนาะก็ในตัวเลือกนี้ก็จะมีให้เราดูว่าเราจะล็อก จากที่ฉันออกจากแอปเลยก็คือให้มันล็อกทันทีหลังจากที่เราออกจากแอปนะคะ เข้ามาอีกทีก็ทำการล็อกนะคะ ล็อกหลังจาก 1 นาทีก็ได้นะคะ ล็อกหลังจาก 15 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงค่อยล็อกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ตั้งค่าตามใจชอบเลยนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นแบบนี้เนาะ นี่นะคะ พอเราออกเสร็จเรียบร้อยก็ให้เข้ามาใหม่ก็จะทำการสแกน Face ID ก่อนนั่นเองนะคะ ถึงจะเข้าใช้งานได้เนาะ นี่นะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ก็ สร้างความเป็นส่วนตัวให้กับ ของเราได้นะคะนี่เนาะ ใครที่อยากปิดก็มาที่ตรงการตั้งค่านะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ให้ดู เมื่อกี้ลืมบอกนะคะ การตั้งค่าเนาะแล้วให้เราเข้าไปที่ ความเป็นส่วนตัวนะคะเข้ามาที่การเป็นความเป็นส่วนตัวก่อนนะคะ เราจะเจอคำว่าล็อกแอปนะ แล้วก็ปิดแบบนี้ได้นะคะ กดเปิดแบบนี้ได้เนาะ นี่นะคะ ก็นำมาฝากกันวิธีง่ายๆเนาะให้ทุกคนเข้ามาที่การตั้งค่าก่อนนะ แล้วก็ความเป็นส่วนตัวแล้วก็มาที่ล็อกแอปนะคะ โอเค วันนี้นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ